ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
เต็นท์พังระเนระนาด ต้นไม้หักโค่น พร้อมรับแรงลมของพายุฤดูร้อนแล้วคืนนี้ 33 จังหวัดเตรียมรับฝน แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันสงกรานต์ 13 เมษายน 2565 ซึ่งก่อนที่เราจะไปดู ในด้านของฝนในคืนนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับ ในวันนี้ 13 เมษายนเวลาประมาณ 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที ที่บริเวณเขาใหญ่ ได้เกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองฝนตกถล่มทลาย ต้นไม้หักโค่น รวมถึงนะครับ เต็นท์พังระเนระนาด ที่บริเวณถนนธนรัตน์ก่อนขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ โดยในวันนี้เวลาประมาณ 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีได้เกิดฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง ข้าวของเสียหายกระจัดกระจาย ต้นไม้ล้ม เต็นท์พังพินาศ รวมถึงช่วงถนนธนรัตน์กิโลเมตรที่ 9 ถึงกิโลเมตรที่ 20 เขาใหญ่ มีฝนตกร่วม 2 ชั่วโมง ซึ่งในขณะนี้ฝนได้หยุดตกแล้วและแดดออกนะครับ ภาพความเสียหายก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจที่นี่เขาใหญ่ ส่วนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังฝนในคืนนี้นะครับ และบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งนะครับในช่วงกลางวันในวันนี้ 13 เมษายน มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่ ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ส่วนอากาศร้อนในหลายพื้นที่ บริเวณภาคอีสาน กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณภาคตะวันออก และจะมีฝนเข้ามาในคืนนี้นะครับ โดยพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนเข้ามา 30% ของพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝน 20% ของพื้นที่ ส่วนประเทศไทยทางตอนบนนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน 20% ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 10% ของพื้นที่นะครับ โดยพื้นที่ฝนที่ต้องเฝ้าระวังในคืนนี้ ได้แก่บริเวณจังหวัดตาก เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ ขอนแก่น สกลนคร บึงกาฬ นครพนม นครราชสีมา อุบลราชธานี มุกดาหาร อำนาจเจริญ ราชบุรี กาญจนบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และบริเวณจังหวัดสตูล ซึ่งในช่วงนี้ 13-15 เมษายน ความอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบนทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด มีฟ้าหลัว บวกกับจะมีลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมไทยตอนบนทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ สำหรับลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อน แต่ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ หลังจากนั้นนะครับ ในช่วงประมาณวันที่ 16 จนถึง 19 เมษายน จะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมไทยตอนบนทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าในบางพื้นที่ โดยภาคเหนือนะครับ ในช่วงวันที่ 13 จนถึง 16 เมษายน จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ฝนเข้ามา 10-20% ของพื้นที่ จากนั้นในช่วงประมาณ 17-19 เมษายน ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 40-60% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 13-15 เมษายน และ 19 เมษายน ฝนเข้ามา 10-20% ของพื้นที่ มีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จากนั้นในช่วงประมาณวันที่ 16 จนถึง 18 เมษายน จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40-60% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางพื้นที่นะครับ จากนั้นจะมีฝนลดลงเหลือ 10-20% ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคกลาง 13-16 เมษายน จะมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวและฝนเข้ามาเล็กน้อย ประมาณ 10% ของพื้นที่ จากนั้น 17-19 เมษายน ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 30-60% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ พื้นที่ของภาคตะวันออก 13-16 และ 19 เมษายน จะมีฟ้าหลัว จะมีอากาศร้อน ฝนเข้ามา 10-20% ของพื้นที่ จากนั้น 17-18 เมษายน ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 40-60% ของพื้นที่ จากนั้นฝนจะลดลงเหลือ 10-20% ของพื้นที่นะครับ พยากรณ์อากาศกรุงเทพมหานครปริมณฑล 13-16 เมษายน อากาศร้อนมีฟ้าหลัว และฝนเข้ามาเล็กน้อย 10% ของพื้นที่ จากนั้น 17-19 เมษายน ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 30-60% ของพื้นที่ จะมีพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าในบางพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ 13-17 เมษายนทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 10-30% ของพื้นที่ จากนั้น 18-19 เมษายน ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 40-60% ของพื้นที่ ทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ